สนับสนุนโดยช็อปสินค้าดิวตี้ฟรีได้ง่ายๆที่ King Power Application ประกันสุขภาพ Help Me ใครมีเราพร้อม Help เอส ซี บี Protect คุ้มถูกใจไทยพาณิชย์รับรอง Luxury Reimagine นิยามบทใหม่ของความหรูเหนือระดับ ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิปช็อปได้แล้ววันนี้ผ่านช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำ
นี่แต่เมื่อกี้พูดถึงเรื่องทักเรื่องคู่เคยมีพระทักเรื่องบวชเหรอ
เรื่องคู่ครับ ใช่ครับ
เออยังไง
จริงๆก็เชื่อคนอื่นเยอะเหมือนกันนะ
เฮ้ยยังไงอ่ะ
แต่ว่ารู้สึกว่าแบบพระทักและเป็นพระสายวิปัสสนาบอกว่าตอนนั้นเป็นเจเพศครับคือต้องบวชนะ
อืม เออ
เออถ้าไม่บวชได้บอกไหม
ถ้าถ้าไม่บวชจะมีอันตรายถึงชีวิต
อ๋อ
อ๋อ
แต่ผมก็แบบตอนนั้นก็ยังเป็นเด็กอยู่แต่ว่า
เออ
เอ่ออยู่ในช่วงออกอัลบั้มด้วยครับกำลังจะทำงานอัลบั้ม้ด้วย
เออแล้วทำไงโอ ต้องเลือกแล้วต้องเลือกจะจะบวชหรือจะไปร้องเพลงเออ
อัลบั้มจะวางแผงแล้วอ่ะ ใช่ทีเนี้ยเสร็จปุ๊บผมก็เลยเลือกที่จะบวช
อ๋อ
ก็บวชบวชตอนอายุยี่สิบสี่แล้วก็สึกตอนแบบว่าอายุยี่สิบห้าก็คือว่าผ่านวันเกิดไปแล้ว
โอ
อ่า
เหมือน้พระท่านบอกว่าเราไม่สามารถเลือกเวลาเกิดจากท้องแม่ได้แต่ก่อนนะครับแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยคือเขาสามารถเลือกเวลาเกิดใหม่ได้จากฤกษ์ของการสึก
เออ อ
อืม
สึกใหืม่
ม
ก็คือเป็นเป็นคนใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วหลังจากนั้นชีวิตก็เจอแต่สิ่งที่ดีอะไรอย่างนี้เลยใช่ไหม
ครับซึ่งตอนนั้นอัลบั้มผมออกอยู่เนี่ยคือผมไม่ได้สนใจเลยนะพูดตรงๆคือเขาจะโปรโมทโปรอะไรผมก็แบบขอผม
เออ
เออ
ขอไปบวชนะครับนายอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกอ่าไม่อยากขัดบุญบวช
โถ
อ่าอ่า
พอสึกมาเสร็จปุ๊บเพลงดังเลยหมายถึงว่าตอนนั้นเพลงก้อนขี้ฟ้าครับก้อนขี้ฟ้าเนี่ยสี่สิบสามล้านวิว
ตอนนั้นเพลงอะไรเพลงอะไร อืม
โอ้โห
ซึ่งเราแบบสึกมาเฮ้ยมาจากไหนครับ
เออ
ก็งงเหมือนกันเมื่อเมื่อประมาณสามปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพอืบวชปุ๊บมันทำให้เราคิดได้มากขึ้นครับมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นผู้เป็นคนมากขึ้น
อ ม เออ
มันจะเตือนสติตัวเองเป็น
เออ
ตัวเราเนี่ยแหละจะสอนตัวเอง
เออ
สาธุ
อากลับมาถึง part ของครอบครัวบ้างนะครับ
สาธุ สาธุ
เออ
คุณพ่อคุณแม่เขามีความคิดเห็นยังไงจากที่เขาทำธุรกิจเกี่ยวกับดูดซ่วมอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วอยู่ลูกมาเป็นศิลปิน
เออ
โอ้คุณพ่อคุณแม่ก็ดีใจ
เออ
ดีใจปลื้มใจมากใช่ครับ
เราได้บอกเขาก่อนไหมว่าจะไปทางนี้แล้วนะ
ไม่ได้บอกเพราะว่าเราก็ไปเรียนก็ไปเรียนครูจบมาก็อยากเป็นครูเป็นสอนเด็กนักเรียนอะไรเงี้ยแต่ว่าพอพอเซ็นสัญญาปุ๊บถึงบอกเขาก็แบบฮะ ก็งงอ่ะ
อื
เออ
พี่เขาก็งงว่าไปได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือมันง่ายไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ม เออ พ่อแม่ภูมิใจมากเลยสิเนาะทั้งหมู่บ้านนะคิดดูดิโอ้
ก็ก็น่าจะภูมิใจมั้ง
ใช่ใช่
ยเนี่ยลูกช
ความมาหมู่บ้าน
ตัวแทนหมู่บ้าน
าย เออ
ภูมิภูมิใจภูมิใจ
เนาะเนี่ยอย่างวันเนี้ยคิดว่าตัวเองประสบความสำเร็จแล้วหรือยังคะ
อืม
ผม ยังไม่คิดว่าตัวเองประสบความสำเร็จมันมันสามารถที่จะเรียนรู้ในอีกแต่ก่อนจะปฏิเสธตัวเองว่าเราไม่ใช่นักแสดงเพราะว่าเราเป็นนักร้อง
ค่ะ อืม
เออ
เราอายที่จะแสดงแต่พอเราได้ลองมาแสดงเสร็จปุ๊บเนี่ยเหมือนเรารู้สึกสนุกกับมันแต่ว่ามันก็จะมีบางบทบาทที่เราไม่อยากที่จะเล่นอย่างเช่นบทบาทบู๊มันเหนื่อยอ่ะมันร้อนแล้วผมเป็นคนขี้ร้อน
เออ อืม
เออ
แต่ผมก็ผ่านมาแล้วกับเรื่องล่าสุดที่เป็นแบบว่าเป็นตำรวจต้องใส่ชุดเครื่อง
เออ
เออ
แบบอ่ะไม่อยากได้บู๊ใช่ไหมเหมือนชีวิตเขาก็ทดสอบเรา
เออถูกถูกถูก
เล่นเป็นตำรวจเลยอะไรเงี้ย
เออ
ถูก
ใช่ครับหรือหรือเป็นฉากร้องไห้ก็มีละครดอกคูณเสียงแคนก็
เออ
เออ
ร้องไห้ทั้งตอน
โอ
เออ
ทุกตอ้นจนได้เข้าชิงเข้าชิงนาฏราชสาขาสมทบชายยอดเยี่ยมปีที่แล้วซึ่งผมแบบมันงงอ่ะ
เออ เออ
คือ
เออ
แสดงว่า
งานที่เราไม่ถนัดกลายเป็นว่าเราต้องพยายามมากขึ้น
ใช่ถูกต้อง
แล้วเขาไม่เป็นคนไม่ปฏิเสธโอกาสไง
อืม
อ่า
อืม
เออเออเอาเอาเอาว่าลองลองดูก็ได้ไม่ชอบหรอกนะเอาเอาก็เอาวะเออ
ใช่ใช่ครับ ใช่ ใช่ใช่ครับ
นะเอาฝากผลงานเพลงล่าสุดหน่อยแต่ไม่ฝากธรรมดาให้ร้องให้ฟังเลยจะได้
อ่
เออ
จำได้
า
ใช่ใช่
ได้เลยครับชื่อเพลงบ่ไปกรุงเทพได้บ่นะครับผม
บอกไปกรุงเทพได้
อืม
อ่า
บอ
บ่ไปบ่ไปบ่ไปได้บ่บ่ไปกรุงเทพได้บ่
อยู่บ้านเฮากะสุขกะพอกะมีซุอย่าง
ครับผม
บอกไปแล้วก็ได้
บ่ไป
เออเขาไม่ได้หมายถึงเธอ
อ้าวเหรออ้าวเขาไม่ได้ถามเหรออ๋ออ๋อเหรอเหรอโอ้โหสุดยอด
<laughs> อ่า
ติดตามเต๋าได้ที่ไหนบ้างครับ
มากเลยอ่ะ
อาทาง
อืม่
Facebook Fanpage นะครับเต๋าภูศิลป์นะครับผมแล้วก็ ไอ จี เต๋าภูศิลป์เช่นเดียวกันนะครับรวมไปถึง TikTok ก็เต๋าภูศิลป์หรือว่า
เออ
YouTube Twitter เต๋าภูศิลป์หมดเลย
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณยังไม่ได้ฝากอย่างหนึ่งพอคุณพูดเต๋าภูสินเต๋าภูสินน้ำปลาร้าน้ำปลาร้าเต๋าภูสิน
อะไรอ่ะ โอ้ ไหนอ่ะ
ฝากได้เหรอใช่
ไหนอ่ะ
วันนี้เอา
คือทำทำจริงจังเลยนะ
ทำจริงจังครับคือขายจริงจังครับ
ขายจริงจัง
เอ
ใช่แต่ว่า
อ
เออ
วันนี้เอามาให้พี่ๆทั้งสองท่านชิมด้วย
โอ้ยขอบพระคุณ
โอ้ขอบคุณมาก
ครับ
มากเดี๋ยวทิพย์มีให้คุณผู้ชม
ขอบคุณมาก
เอาเราไปถึงให้คุณผู้
นี่ไงนี่ไง
เดี๋ยวมีให้คุณผู้ชมด้วยนี่
ชมด้วยนี่ใช
เอ่อสั่งซื้ออะไรยังไงที่ไหนอ่ะ
แซบแบบมีศิลป์นะครับ
เออ
สามารถดูได้ทางแฟนเพจนะครับเต๋าภูศิลป์ศิลป์แห่งความแซบได้เลยครับ
นี่แซบบอแซบหลายแล้วคุณผู้ชมที่อยากจะแซบแบบนี้เนาะ
แซบหลายเลย ครับ ครับ
คุณผู้ชมแฟนรายการเนี่ยเดี๋ยวเข้าไปลุ้นได้ในแฟนเพจรายการคุยยกบ้านนี
ครับ ครับ ใช่ครับนี่
เฮ้ย
่
มีแจก
เข้ม
น
มีแจก
เข้มข้นเข้มข้น
ะ แล้วก็นี่เลยนี่น้องเต๋าเอาน้ำปลาร้ามาฝากเราเราฝากหน้ากากผ้าปักคุยยกบ้านเขาบอกว่าเป็นหน้ากากผ้าที่ปักโดยผู้ต้องขังที่เรือนจำที่ราชบุรีนะคะใครสนใจนะสามารถที่จะไปช่วยสนับสนุนแล้วก็ให้กำลังใจผู้ต้องขังได้ด้วยนะคะขอบคุณนะคะ
อ่า ได้เลยขอบคุณครับ
พิเศษสำหรับแฟนๆ รายการคุยยกบ้านเราก็มีมาแจกกันด้วยนะคะสองรางวัล ติดตามกติกากันได้ที่ Facebook Fanpage คุยยกบ้านค่ะ
นี่ยังไม่หมดยังไม่หมดเดี๋ยวก่อน
ขอบคุณครับ มีอะไรอีกมีอะไรอีก
มาร้านโลปารีสใช่ไหมเราก็มีนี่เลยเมนูแนะนำนะครัว
ว้าว
เออ
ซองเฟเรโรเขาอร่อยมาก
เหรอ
โอ้ยเยอะมากคลาสสิก
โอ้โห
เอ โอ พี เอามอบให้เพราะว่าตอนนี้มา
ขอบคุณครับ
เฮ้
ทานที่ร้านไม่ได้
ทำไมอ่ะ
อ่า
ต้องซื้อกลับบ้าน
โอเค
เอามาดิ
ซื้อกลับบ้านซื้อกลับบ้านอย่างเดียว
อ่า
เออ
อ่ะ
ครับผม
วันนี้นะคะมาพูดคุยกับน้องเต๋าได้นะคะต้องขอบพระคุณผู้สนับสนุนใจดีด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณ King Power เข้าใจนักเดินทาง True Move H ธนาคารออมสินมากกว่าธนาคาร ธนาคารเพื่อสังคม บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน กัฟ
สมควรแล้วนะ สมควรแล้วนะสิขออำลาท่านผู้ฟัง ขอให้สุขสมหวังสุขขังดังใจปอง ขอให้มี เงินทองมีเงินมีทองเอ่ยทวนนะปรารถนา เงินตาขอให้มีมาทุกคืนทุกวัน ขอให้มีมาทุกคืนทุกวันเด้อ
โอ้ ยขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
คุยยกมาเด้อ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 
สามารถชมเบื้องหลังความสนุก unseen ได้ใน YouTube Rainbow Media Channel หรือติดตามรายละเอียดต่างๆของทุกรายการ และอย่าลืมกด subscribe Rainbow Media Channel ด้วยนะคะ
ส่งขนมหรือเปล่าคะ
อ๋อใช่ครับ
ค่ะ
โอเคงั้นแบกไว้ให้แป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับเอ่อแบกไว้นะครับ
Amarin Tiwi.